Test test เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการใหม่ของทางช่อง Dely Gamer นะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ Search Prop and Reveal โอเค หรือที่แปลตามตรงก็คือ ค้นหาพิสูจน์และเปิดเผย ความจริงความลี้ลับของโลกใบนี้ เรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น ทางรายการนี้จะเป็นคนพิสูจน์เองครับ มา ก็ ทุกคนก็คงรู้ว่าเกมนี้เกมอะไร ซึ่งผมก็ มาแล้ว เล่นเพียงคนเดียว กับแมปเดิมด้วย ก็เวลยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพิ่งเล่น ก็นี่เป็น part แรกนะผม part ปฐมบทแล้วกันมา เราไม่มีอะไรมากครับ เราจะเอากล้องเข้าไปไต่ถ่ายมัน พร้อมแล้วก็เข้าไปกันครับ วันนี้เรามาที่ บ้านฟาร์มหรือเปล่า ไม่ใช่ บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาพูดกันว่าที่นี่ มีประสบการณ์หลอนเฮี้ยนติดอันดับ ยี่สิบห้า ของสหรัฐอเมริกา เรามาพิสูจน์กัน ว่ามันจะหลอนจริงหรือเปล่ามากันเลยครับ เราจะหากล้องวางไว้ก่อน วางไว้ที่นี่สักอันหนึ่ง โอเค ปิดไฟ และปิดออก แค่นี้ ทุกอย่างก็จบ เราแค่มาเพื่อมาเซ็ตกล้อง และออก ทิ้งกล้องไว้ที่นี่ และไปดูกล้องแค่นั้นแหละครับ ความกลัวของเรา เราไม่รู้ว่ามีอะไรอันตรายอยู่ในนั้น ถ้าเราไปตัวคนเดียวแล้วเราตาย ก็คงไม่มีหลักฐาน ที่จะบอกไว้ได้ว่าเราเป็นอะไรตาย โอเค เสร็จดูกล้องกันครับ ตอนนี้กล้องเบอร์หนึ่งเงียบผิดปกติ ผมว่าผีเผลออะไรมันไม่มีหรอก ที่เรากลัวคือความมืดครับผม เพราะเรามองไม่เห็น นั่นคือสิ่งที่เรากลัว เห็นไหมล่ะ เราไม่เห็นอะไรเลยทีนี้ และผมมั่นใจ ว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้ เชื่อใจผมได้ครับ สิ่งที่เราจะทำอ่ะ มันก็คือการเข้าไปท้าทายอีกรอบนะครับ โรเบิร์ตไวท์ โรเบิร์ตไวท์ เราจะเข้าไปตามหาเขา กันดีหรือเปล่าวะ เฮ้ย เรากลัวความมืดนะผม พอเรามองไม่เห็นอะไรไง เราจะทำยังไงดี เราต้องเพื่อรายการของเรา รายการที่ถ้าจะเรียกตามระบบประเทศไทยก็จะเรียกว่าล่าท้าผีนั่นแหละครับ แต่ไปคนเดียวแล้วเราตายขึ้นมา เราจะถูกฝังไว้ในนี้ในบ้านหลังนี้ตลอดไปแล้วเราจะไม่ได้รับความยุติธรรม ผมพูดแล้วผมว่าเนี่ยช่างรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วครับผมที่เราจะเข้าไปครับผม โรเบิร์ตไวท์ ฮัลโหลโรเบิร์ตไวท์ได้ยินไหม Can you hear me? Hello Robert White Can you hear me? มีใครได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม Hello Robert White Hello come come on come on ผมไม่รู้ว่าผมต้องใช้ศัพท์ไหนการพูดนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเล่น แต่ผมจะไม่เดินออกนอกประตูนี้ไปเด็ดขาด จะไม่เดินเข้าไป เพราะถ้าเดินเข้าไป ประตูอาจจะปิด Hello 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 โอเค ไม่น่ามีใคร ไปดีกว่า ผมบอกแล้วว่าไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่บ้านที่ไม่มีคนอยู่ก็เท่านั้น เราจะต้องกลับไปเอากล้องหรือเปล่านะดูจากลักษณะแล้ว น่าจะเป็น เรามาดูกันครับ เอ็ม ไม่น่ามี ปีนบล็อก ไม่รู้สิ กดออฟ fingerprint นี่คืออะไรวะ ไม่ค่อยเก็ตวะฮะ ของพวกนี้ผมไม่มั่นใจ ซึ่งรูปถ่ายผมก็คงถ่ายได้ ต้องกลับไปเก็บภาพครับผม ถ่ายภาพเพิ่มอีกห้าภาพครับ มา เพื่อเป็นหลักฐานครับ ถ่ายหน้าบ้านหนึ่งภาพ แชะ โอเค ถ่ายตรงหน้าต่างนี้อีกหนึ่งภาพ แชะ โอเค แชะ โอเค แล้วก็หลังบ้าน สต็อปไม่ได้ด้วยเกมนี้ เราจะต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ครับ ว่ามันมีอะไรอยู่หรือเปล่า แชะ เรียบร้อย เข้ามา อีกสักรอบ และถ่าย แชะ เรียบร้อย ออก แค่นี้เราก็รอดแล้ว บายบาย โรเบิร์ตไวท์ ความกล้าของเรา มันมีได้แค่นี้แหละ เพราะเรามาตัวคนเดียวยังไงล่ะครับ คุณผู้ชม เราต้องรีบวิ่ง ถ้าเป็นเรื่องจริง ผมวิ่งไปนานแล้วครับ แต่นี่ นี่มันเรียกว่าวิ่งหรือไง รีบไป ไป วิ่ง มันตามมาแล้ว ดึงดึงดึงโอ้ รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาวูบหนึ่งโอเค เราได้รูปภาพมาแล้วครับ นี่คือรูปที่เราถ่ายได้ ซึ่งอาจจะไปพบเห็นอะไรข้างในนั้นก็ได้ครับ ใครจะรู้ ส่วนการถ่ายทำคงต้องจบเพียงเท่านี้ ส่วนปีศาจที่เราจับได้นั่นก็คือ เรดแน่นอน ถึงเวลาลาจากบ้านหลังนี้ครับ
และนี่ก็คือรายการล่าท้าผี Search Pop and Reveal
โปรดติดตามชมตอนต่อไป